ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ทองพูนจันทโสโตนะครับผม ครับเรียนท่านนายสมพงษ์สายเพชรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ ที่เคารพ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน เป็นอย่างยิ่งที่ท่านเสียสละเวลาอันมีค่า ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านคอนสวรรค์หมู่ 5 หมู่ 10 ในวันนี้ ด้วยชาวบ้านคอนสวรรค์หมู่ 5 หมู่ที่ 10ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ ได้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของชาวบ้านคอนสวรรค์ และตำบลไผ่ ที่สืบต่อกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ในการจัดงานบุญ บั้งไฟในปีนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15-16 เมษายน 2557 โดยมีกำหนด อาการดังนี้นะครับ วันที่ 15 เมษายน 2557 เวลาภาคบ่ายนะครับเป็นการแสดงลำเซิง ของขบวนแห่จำนวน 4 คณะ ใหญ่ วันที่ 16 เมษายน 2557 เวลา 9.30 นะครับเป็นการจุดบั้งไฟแสนณ ฐานจุดหนองนกนะครับ บ้านคอนสวรรค์หมู่ 5 หมู่ 10 นะครับในการจัดการ งานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจาก งบประมาณจาก องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่จำนวน 60,000 บาทจากชาวบ้านคอนสวรรค์และผู้นำชุมชน ในตำบลไผ่อีกส่วนหนึ่งเพื่อเป็นเกียรติในการจัดงานในครั้งนี้ ผมจึงขอกราบเรียนเชิญท่านให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมและกล่าวเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านคอนสวรรค์หมู่ 5 หมู่ 10 ปีพ.ศ. 2557 ตามลำดับกราบเรียนครับผม
ครับ เป็นท่าน ครับท่านผู้ใหญ่อุไรราชสะอาดนะครับประธาน จัดงาน บุญบั้งไฟ ครับบ้านคอนสวรรค์ นะครับ ผู้นำชุมชน ในเขตตำบลไผ่ และคณะกรรมการ จัดงานประเพณี บุญบั้งไฟบ้านคอนสวรรค์ทุกท่าน นะครับ ครับตามที่ท่านประธานครับ ได้อ่านรายงาน ในการจัดงานนะครับ ให้ ประธานเปิด ได้รับทราบนะครับก็เห็นว่าการอ่านรายงาน ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ ชาว บ้านคอนสวรรค์ ได้จัด ประเพณี บุญบั้งไฟ นะครับเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมชาวอีสานหรือว่าวัฒนธรรมที่ชาวคอนสวรรค์ได้เคยจัดทำมานะครับก็ถือว่าทุกท่าน ได้สืบสานวัฒนธรรม นะครับที่ ดีงามสำหรับ เป็นตัวแทนของบ้านคอนสวรรค์และตำบลไผ่นะครับ แต่นะครับ เรื่องที่ ควรจะติหรือว่าควรจะชมนะครับ ก็ มีหลายเรื่องนะครับการที่เราได้สนับสนุนงบประมาณนะครับในการจัดประเพณี หรือวัฒนธรรมนะครับ ก็ได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อ การนำไปพัฒนาการทำงานของแต่ละ ชุมชนนะครับเพื่อ เป็นการวัด ผลการปฏิบัติงานหรือว่าปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละ ชุมชนแต่ละหน่วยแต่ละท่านแต่ละคน เพื่อ ประกอบขึ้นมาเพื่อสร้างความสามัคคีนะครับก็ถือว่า งานนี้เป็นการสร้างความสามัคคีให้กับสังคมให้กับชุมชน ชาวบ้านคอนสวรรค์ทั้งสองหมู่บ้าน นะครับ แต่ว่าถ้า มันไม่เหมาะสม เราก็สามารถที่จะปรับเวลาให้เหมาะสมนะครับไม่ลำบากกับพี่น้องที่ จะต้องมายืนตากแดด สำหรับเวลาที่จะต้องเปิดหรือว่าเวลาที่จะ ต้อง นำขบวนแห่นะครับ เราจัดให้มันค่ำกว่านี้ก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไร ค่ำๆอากาศจะได้เย็นนะครับถึงจะเสร็จ ค่ำหน่อย1 ทุ่ม ครับหรือว่า2 ทุ่มก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องชาวบ้านคอนสวรรค์ ได้ลองทบทวนในการจัดเพราะว่าเราจัดมาแล้วก็หลายปีนะครับสามารถที่จะทบทวนข้อดีข้อเสียข้อบกพร่องนะครับให้สามารถ พัฒนา นะครับคำว่าพัฒนาก็คือทำสิ่งเดิมๆให้ดีขึ้นนะครับไม่ใช่ไม่รักษาเวลาหรือว่าไม่รักษา ความพร้อมนะครับการที่เราจัดทุกปีเราก็ต้องมีการประเมินนะครับ ของความสำเร็จหรือว่าของการบกพร่องแต่ละปีนะครับเพื่อนำไปพัฒนานะครับ เราบกพร่องอะไรเราก็ ควรจะต้องปรึกษาหารือแล้วหาวิธีทางแก้ไขนะครับท่านผู้รู้ท่านผู้มีความสามารถในหมู่บ้านของเราก็เยอะแยะเพราะว่าเป็นงานระดับตำบลนะครับ ก็ อยากให้เป็นหน้าเป็นตาสำหรับตำบลไผ่ของเรานะครับว่ามีอะไรที่จะต้องมาอวด มาให้พี่น้องชาวต่างตำบลหรือว่าต่างถิ่นที่มาเยี่ยมหรือว่ามาเที่ยวในงานสงกรานต์นะครับที่ได้เห็นพี่น้องได้มีการรวมตัวกันแล้วก็มีความสามัคคีแล้วก็รักษา เวลารักษากติกาที่เรากำหนดขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ ขอให้พี่น้องได้เตรียมพร้อมเพื่อ รับกับ การที่เราจะเข้าร่วมประชาคมอาเซียน ในปีหน้านี้นะครับว่าเราจะทำตัวยังไงเพื่อ อยู่ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงต่อไปนะครับ ครับ ประเพณี บุญบั้งไฟ เป็นประเพณีที่เกิดขึ้น ตามความเชื่อ ของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายมาช้านาน โดยมีความเชื่อว่าการจุดบั้งไฟ เพื่อขอฝนจากพญาแถน ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ส่งผลต่อพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีความอุดมสมบูรณ์ ลูกหลานจึงได้จัดงานประเพณีนี้สืบต่อกันมานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับไปยัง องค์การบริหารส่วนตำบล ไผ่ ชาวบ้านคอนสวรรค์ ผู้นำชุมชน ในตำบลไผ่ และทุกภาคส่วน ที่ให้การสนับสนุน การจัดงานในครั้งนี้นะครับ ขอให้การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านคอนสวรรค์ และชาวตำบลไผ่ครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ ทุกประการ และขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด ให้ประสงค์ สมประสงค์ ทุกประการ ครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควร นะครับ ผมขอเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านคอนสวรรค์ และชาวตำบลไผ่ประจำปี 2557 ณ บัดนี้ครับ